สวัสดีครับ วันนี้ ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมาฝาก วันนี้เราจะมาเล่นวัดสายตากัน ก็เป็นเกมที่ทุกคนรู้จักกันดีทาง YouTube นะครับ ซึ่งเป็นการค้นหาอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็เอามาให้ทั้งหมด สิบ ข้อ พร้อมแถม หนึ่ง ข้อสำหรับบอกในคอมเมนต์นะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ข้อนี้ จงหาทีในรูปภาพ อยู่นี่ไงครับ โอเค จงหาเมฆที่แตกต่างออกไป มันง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อยู่นี่ไงครับ เพราะว่าเมฆตรงนี้ไม่มีเส้นที่ล้นเข้าไปที่ขอบ อันนี้ถูกนะครับ ใครตอบถูกกันบ้าง ต่อไป จงหาวงกลมที่แตกต่างจากอันอื่น ผมคิดว่าคุณสามารถหาได้แน่ วงกลมอันนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ มันดูแหลมกว่าอันอื่นมากเลย ต่อไปเป็นเกมที่ทุกคนรู้จัก นั่นก็คือจับผิดภาพ จงหาส่วนที่ต่างกันของภาพสองภาพนี้มีสองที่นะครับ โอเค สองที่นั้นก็คือหนึ่งเลยปลาหายไปในภาพที่สอง แล้วก็ปะการังตรงนี้หายไป โอเค จงหาส่วนที่ต่างกันไป สามที่นะครับ หมดเวลาแล้วครับ คำตอบก็อยู่ตรงหน้าแล้ว ตรงที่หนึ่งก็คือนกเนี่ยหายไป แล้วก็ตรงนี้ไม่มีใบไม้ แล้วก็พระอาทิตย์สีเข้ม นะครับ นี่คือง่ายมากแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดยากที่สุดเลย จงหา R ในรูปภาพ อยู่ตรงนี้นะครับ ใครหาเจอก็สามารถบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค ต่อไป จงหารูปร่างที่แตกต่างกัน ระดับนี้ให้เวลาแค่ห้าวินาทีเท่านั้น หาเจอกันหรือเปล่า อาจจะยากหน่อย เพราะว่าเมฆนี้มีขอบสีเหลือง แต่ถ้าเลื่อนไปที่มุมล่างสุดเลยจะเห็นว่ามันจะมีเมฆหนึ่งที่มีขอบสีเขียว โอเค อันนี้ยากที่สุดเลย จงหารูปร่างที่แตกต่างกัน หาเจอกันหรือเปล่าครับ ก็ลองสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะชนกัน ตรง แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ชนกันเหมือนกับตัวอื่น ตัวนี้เป็นตัวที่แตกต่าง เพราะว่ามันถูกหมุนนิดหน่อย โอเค ได้เวลาจับผิดภาพแล้ว จงหาส่วนที่ต่างกันไปสองจุด หนึ่งเลย ดาวเสาร์หายไป สอง ดวงอาทิตย์สีเข้มขึ้น แล้วก็จงหาส่วนที่แตกต่างกันไป ตรงนี้มีสามจุดพิมพ์ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อือฮึ โอเค ตรงนี้เลย นี่เกาะฮาวายหายไป แล้วก็ที่พื้นที่ตรงนี้ของออสเตรเลียหายไป แล้วก็ขีดตรงนี้ ยากมากเลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับคนที่ได้คะแนน ห้า ถึง สิบ คะแนนถือว่าเก่งมากเลยนะครับ โอเค และผมก็จะมีอีกภาพหนึ่งสำหรับการจับผิดภาพ ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ มีจุดแตกต่างหนึ่งจุดสำหรับสองภาพนี้ ถ้าใครรู้พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ